กระบอก roller ตัวเนี้ยใช้ ใช้คล้ายๆเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่วิธีการยึดใหม่ ก็คือว่าที่ตู่แจ้งปัญหามาก็คือว่าเวลาที่ลูกปืนมันติดหรือมันขัดน่ะ เพลาที่เป็นตัวน็อตตัวนี้น่ะมันจะหมุนตาม พอหมุนตามมีบางทีน็อตขาด
อืม
roller หลุดได้ผมก็เลยทำบ่าไว้อย่างนี้ ก็คือว่าให้มันเป็นสล็อต จิ้มเข้าไปกันเพลาบิด ถ้า roller ขัดอย่างนี้ มันก็ยังพอจะฝืนไปได้แต่ว่าเพลานี้ไม่ขาดแล้วก็ roller จะไม่หลุดออกมาแน่นอน
ว่าความโตของเพลาน็อตใช้ได้ไหม
ความโตเพลาน็อตใช้ได้ครับ
ขอแค่อย่าให้มันอย่าให้มันเสียดสีเกิดความร้อน
ที่จริงตัวนี้เพลาสิบเจ็ดมิลก็ยังไหว
แล้วตอนนี้เท่าไหร่อยู่
ตัวนี้ผมใส่ให้ยี่สิบห้า
อ่าฮะแล้วหัวน็อตเนี่ยน็อตยี่ห้า
ใส่ยี่สิบห้า ตัวนี้หัวน็อต เอ็ม สิบสี่ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่มันไม่มันจะไม่อันนี้แล้วมันจะไม่หมุนตามแล้วตัวที่รับจริงๆก็คือตัวนี้น็อตตัวนี้ก็คือว่าแค่บีบเวลาที่เราเชื่อมโครงแบะ หรืออะไรเงี้ยคือว่าบีบให้มันมาชน ในบาร์ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นชิ้นต่างหาก
เออมองไม่เห็น
นี่ ตัวบาร์นี้ก็คือว่าตัวที่อยู่กับสกีที่เป็นช่องสล็อตให้มันกันเพลาหมุน บาร์ตัวนี้ก็จะมาชนด้านในสกี เพื่อยันไว้ไม่ให้น็อตบีบเข้าเกินไปเวลาเราขัน ทีเนี้ย อันนี้คือคิดเผื่อไว้คุยกับพี่เปียกับพี่โอ๊ตอะไรกับตู่เรียบร้อยแล้วเผื่อเราโครง โครงเราแบะสัก สองเซน สองเซนครึ่ง เราอ่ะจะใช้แหวน เราจะใช้แหวน แหวนตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นแหวน ถ้ามันแบะสองเซนครึ่งแหวนจะหนาสิบมิล
อืม
ใส่แล้วก็ขันน็อตบีบเข้าไปน็อตก็จะไม่ขันบีบแรงเกินไปด้วย ไอตัวนี้ผมใช้เป็นเพลาตัน เพลาตัน นิ้วหกหุน เราสามารถตัดแล้วก็เจาะรูแล้วก็ทำสีมาใส่ได้เลยง่าย
อืม
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานพี่โอ๊ตบอกว่าสองนาทีก็เสร็จ ทีนี้ อยู่ไหน ตัวด้านในของ roller